สวัสดีครับ วันนี้ครบรอบการใช้งานมิเตอร์ตัวนี้ หนึ่ง ปี รุ่น Unity ยู ที สองศูนย์สาม Plus ผมทำคลิปรีวิวไปแล้ว ตัวนี้ใช้ดีจบในตัวเดียวนะครับ ทนทานนะครับ ผ่านมาแล้ว หนึ่ง ปี ข้อดีที่มันต่างจากมิเตอร์ทั่วไปก็คือแน่นอนครับ พวกโวลต์พวกเนี่ยมีเหมือนกันหมดความต้านทานมีเหมือนกัน สิ่งที่ต่างก็คือตัวนี้ครับ วัดโวลต์ไม่พอวัดความถี่ด้วยเห็นไหมครับ มีคำว่าเฮิร์ตซ์ส่วนตัวนี้วัดโอห์มแต่ที่เหนือขึ้นมาอีกก็คือวัด capacitor ได้ แล้วก็เฮิร์ตซ์เปอร์เซ็นต์ก็คือ duty cycle เปอร์เซ็นต์ของคลื่นนะครับ แล้วก็กระแสวัดได้ทั้งกระแสตรงและกระแสสลับโดยแค่เราคีบอย่างนี้นะครับ จะรู้ว่าไฟวิ่งผ่านมันเท่าไหร่ ความสะดวกคือตรงนี้ แล้วก็ เอ็น ซี วี ตัวนี้เช็คสายไฟขาดรั่วนะครับ ว่ามันขาดบริเวณไหน ตัวนี้ฟังก์ชันนี้ผมชอบมากครับ สะดวกดี ใครอยากได้ลิงก์ด้านล่างวิดีโอนะครับ